เจ็ดวิธีแก้ iPhone แบตหมดไวให้ใช้ได้นานขึ้นในแต่ละวันนะครับ จะต้องตั้งค่าอะไรยังไงตรงไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้ตี๋ ice จะมาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับใครนะครับที่เพิ่งได้ใช้งาน iPhone หรือว่าใช้งาน iPhone มาสักพัก หรือว่าใช้มาระยะยาวแล้วเหมือนกันนะครับ หลายๆคนก็จะเจอกับปัญหาที่ว่า iPhone เนี่ยแบตมันหมดไวมากๆเลยนะครับ ใช้แป๊บๆแบตหมดไวนะครับ เพราะว่า iPhone เนี่ยเขาไม่ได้แข่งเรื่องของการให้ความจุแบตเตอรี่มาเยอะๆนะครับผม ซึ่งวันนี้นี่ครับตี๋ ice ก็จะมีวิธีการตั้งค่านะครับที่จะช่วยยืดนะครับการใช้งานแบตเตอรี่ของ iPhone ในแต่ละวันเนี่ยให้มันยาวนานขึ้นไปอีกสักนิดนึงก็ยังดีนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่รู้สึกว่าใช้งาน iPhone แล้วแบตหมดไวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone รุ่นเก่าอย่าง iPhone เจ็ด iPhone แปด จนถึง iPhone สิบสอง ตอนนี้นะครับ มันก็ยังคงมีปัญหาเรื่องแบตหมดไวอยู่นะครับผมลองทำตามนี้เลยนะฮะ ซึ่งก่อนที่ไปฟังกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้มาอัปเดตเทคนิคดีๆอะไรแบบนี้ แล้วก็ข่าวสารแบบนี้ในทุกๆวันเลยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่า เจ็ด วิธีนี้กันเลยโอเคนะครับสำหรับวิธีการแรกนะครับที่จะช่วยยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ในแต่ละวันของ iPhone เราเนี่ยให้ได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับ ขั้นแรกคือนะครับเราต้องปิด Background App Refresh นะครับคืออะไรมันคือแอปพลิเคชันนะครับที่คอยนะครับดูข้อมูลของเราตลอดเวลานะครับถึงแม้ว่าเราจะปิดแอปพลิเคชันไปแล้วก็ตามนะครับผมโดยการที่เราจะเข้าไปปิดตรงนี้นะครับให้เราไปที่การตั้งค่านะครับจากนั้นเลื่อนลงมานะครับไปที่ทั่วไปจะเห็นหัวข้อว่าดึงข้อมูลแอปจากเบื้องหลังนะครับอันนี้เราก็กดเข้าไปเลย และก็ดูว่านะครับมีแอปพลิเคชันอะไรยังไงตรงไหนบ้างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นต้องดึงข้อมูลเราตลอดเวลานะเราไม่ได้จะอัปเดตอะไรมันตลอดเวลานะครับเราก็ไล่ปิดไปได้นะครับอย่างพวกโปรแกรมตัดต่ออะไรแบบนี้นะครับที่ ตี๋ ice เปิดทิ้งไว้อะไรประมาณนี้นะฮะ Face App อะไรแบบนี้นะครับไล่ปิดไปนะครับหรือว่าใครรู้สึกว่าเราไม่ได้อัปเดตอะไรตลอดเวลาให้มันแบบว่าเบื้องหลังต้องมีการดูดข้อมูลใหม่ๆมาตลอดอะไรแบบนี้เปิดแอปค่อยอัปเดตก็ได้นะครับก็กดตรงนี้เพื่อปิดหมดเลยนะครับหรือว่าจะใช้ข้อมูล Wi-Fi เท่านั้นถึงจะใช้งานก็ได้หรือใครแบบว่าไม่ได้ใช้งานเลยก็ปิดไปเลยก็ได้นะครับผมอันนี้ก็จะช่วยให้ประหยัดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมจะได้ไม่โดนแอปพลิเคชันเนี่ยดึงข้อมูลอยู่ตลอดเวลานะครับ ส่วนวิธีถัดมานะครับอันนี้เนี่ยถ้าใครนะครับมีการใช้เน็ตนะครับไม่ว่าจะเป็น สี่จี นะครับไม่ว่าจะเป็น ห้าจี เอ่ยนะครับผมแล้วเธอไปเปิดนะครับดึงข้อมูลจาก cellular เนี่ยตลอดเวลานะครับผมก็คือต้องปิด cellular นะครับเวลาเราใช้งาน Wi-Fi อย่างตอนเนี้ยตี๋ ice ใช้งาน Wi-Fi อยู่นะครับผมซึ่งถ้าปัดลงมาหน้า Control Center เราก็จะเห็นว่า มันเปิดข้อมูล cellular ไปด้วยนะครับ ตรงนี้มันก็เหมือนการเปิดระบบข้อมูล standby ไว้นะครับ แต่เราไม่ได้ใช้เราดึงข้อมูลจริงๆจาก Wi-Fi ตรงนี้เนี่ยเปิดทิ้งไว้มันก็จะกินตัวของทรัพยากรเครื่องแล้วก็แบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าแบบว่าใครที่เข้ามาใช้งาน Wi-Fi นะครับก็ปิดตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะช่วยให้ประหยัดแบตเตอรี่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะสำหรับวิธีถัดมาวิธีที่สามนะครับอันนี้เป็นวิธีที่ใครที่อัปเดต iOS สิบสี่ แล้วนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมาคือฟีเจอร์ widget แบบนี้นะครับผม ซึ่งไอ้ widget ที่เพิ่มเข้ามาใน iOS สิบสี่ นะครับ ก็เนี่ยนะครับเป็นตัวกินแบตเตอรี่อีกตัวหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าหลายๆคนสงสัยว่าเอออัพทำไมอัพ iOS สิบสี่ มาแล้วมันกินแบตนะครับผม ก็ส่งผลมากับตัวของ widget ตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะ widget เนี่ยมันมีการ run ข้อมูลอยู่ตลอดเวลานะครับ แม้ว่าเราจะไม่ได้ออกมาก็ตามนะครับ อันนี้ถ้าอยากยืดการใช้งาน iPhone ของเราในแต่ละวันเนี่ยให้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับ ปิดได้ก็ปิดนะครับสำหรับตัวของ widget นะ อันนี้คือข้อสามนะครับ ไล่ปิดไปเลยนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ ปัดซ้ายสุดตรงนี้ก็เอาออกได้นะครับผม ตรงนี้ก็กินแบตเตอรี่เหมือนกันนะ ถ้าใครไม่ได้จำเป็นแล้วมันอยู่ซ่อนตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เราก็เอา widget ออกไปเลยนะฮะ นี่ไล่ลบไปเลย ให้มันเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะฮะ ก็จะช่วยประหยัดแบตเตอรี่นิดนึงนะครับ ถ้าใครกังวลว่าลบไปแล้วจะออกมาได้ไหม ออกมาได้นะครับ กดที่แก้ไขแล้วก็กดที่เพิ่มนะครับ ก็เป็นการเพิ่ม widget ออกมาเหมือนเดิมนะฮะ ส่วนข้อถัดมานะครับ ข้อสี่ให้เราปิดการใช้งานโหมดหวัดดี Siri นะครับผม ทำการปิดมาเลยนะครับ เนี่ยเนี่ยถ้าไม่ปิดนะครับ มันจะแบบคอยฟังนะครับ คอยฟังเราตลอดเวลา เหมือนแบบเปิดไมค์ standby นะครับ รอให้เราพูดคำว่าสวัสดี Siri นะฮะ โอเค ให้เราไปปิดนะครับ ตรงนี้ซะ ไปที่ตั้งค่านะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาที่ Siri และการค้นหานะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมปุ๊บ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 เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอีกแล้วนะครับ เราก็ทำการ ปิดไปเลยนะครับ เขาก็จะไม่ฟังคำว่าสวัสดี Siri นะครับผม <laughs> อันนี้ก็จะช่วย save แบตของเราไปในอีกข้อหนึ่ง ส่วนข้อถัดมานะครับ คือต้องปิดนะครับ การยกเพื่อปลุกบางคนแบบได้ iPhone มาใหม่ๆ ไม่ได้ไปตั้งคงตั้งค่า หรือว่าไม่ได้ไปดูอะไรถี่ถ้วนนะครับ ก็จะพบกับแบบนี้นะฮะ เวลาเราวางนะครับผม เรายกขึ้นมาปุ๊บ หน้าจอมันก็จะติดให้เองอัตโนมัติใช่ไหมครับ แบบว่าเผลอๆบางทีเราก็ไม่ได้ยกแบบเพื่อยกแบบอะไรขนาดนั้น มันก็ปลุกหน้าจอของเราแล้วนะครับ มันก็จะเป็นการเปิดใช้งานหน้าจอแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ เราสามารถไปปิดตรงนี้ได้ที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเลื่อนมาที่จอภาพและความสว่างนะครับผม ไปแตะที่ยกเพื่อปลุกตรงนี้เอาออกได้เลยนะครับ เวลาเรา ยกไปไหนมันก็จะไม่ปลุกหน้าจอขึ้นมานะครับ เพื่อกินแบตเตอรี่ เราอยากจะดูจริงๆ ค่อยกดปุ่ม power ก็ได้นะฮะสำหรับข้อที่หกนะครับผม อันนี้มีมาตั้งแต่ iOS สิบสาม แล้วนะครับผม อันนี้หลายๆคนก็น่าจะเปิดใช้งานกันแล้วนะครับผม แต่ถ้าใครยังไม่ได้เปิดหรือว่า อยากจะประหยัดแบตเตอรี่มากยิ่งขึ้นนะครับ ไปเปิดตรงนี้ซะนะฮะ นั่นก็คือการเปิดแบบ Dark Mode นะครับ ก็คือโหมดมืดนั่นเองนะครับผม นี่ก็จะช่วยให้ เมนูต่างๆนะครับของ iPhone เนี่ยจากที่มันเป็นขาวๆแบบนี้นะฮะให้เป็นสีมืดๆนะครับยิ่งถ้าเป็นแบบสีดำเนี่ยก็จะช่วยประหยัดแบตเตอรี่เรามากยิ่งขึ้นแบบว่าถ้าเป็น iPhone ตระกูล iPhone หน้าจอที่เป็น โอ แอล อี ดี เนี่ยอย่าง เท็น เอส Max นะครับ เท็น เอส iPhone สิบ iPhone สิบเอ็ด Pro สิบเอ็ด Pro Max หรือตอนนี้ สิบสอง ทุกรุ่นนะครับก็จะเป็นหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี ที่จะไม่แสดงผลสีดำเนี่ยออกมานะครับคือถ้าอันไหนเป็นสีดำเนี่ยมันก็จะเป็นปิดจอมืดๆไปเลยนะครับผมก็แน่นอนให้เราไปที่การตั้งค่าจอภาพแล้วก็ความสว่างตรงนี้นะครับติ๊กเป็นโหมดมืดนะครับก็จะเห็นว่ามันจะเป็นโหมดสีดำแบบนี้เลยหรือว่าใครอยากจะสะดวกกว่านี้นะครับเลื่อนตัว Control Center ลงมานะครับให้เราแตะค้างนะครับไปที่ในส่วนของความสว่างก็จะเห็นว่าจะมีเมนูโหมดมืดตรงนี้นะครับ นี่เราสามารถปรับเป็นโหมดมืดได้นะครับก็จะช่วยประหยัดแบตเตอรี่ของเราให้ยาวนานไปได้อีกนะครับผมและวิธีสุดท้ายที่ตี๋ ice จะแนะนำนะครับผมคือให้ไปโปรดทุยโปรดมืดทุยให้ไปเปิดโหมดนะครับที่ชื่อว่าโหมดประหยัดพลังงานแบตเตอรี่อันนี้เนี่ยจะช่วย save แบตเตอรี่เรามากยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับผมก็คือให้เราไปที่การตั้งค่านะครับจากนั้นไปที่แบตเตอรี่นะครับแล้วจะเห็นคำว่าโหมดประหยัดพลังงานแบตเตอรี่นะครับอันนี้เนี่ยจะปิดกิจกรรมเบื้องหลังต่างๆนะครับแล้วก็ช่วย save แบตเตอรี่ของเราให้ได้เยอะมากๆเลยนะครับพอเราเปิดปุ๊บเราจะเห็นสังเกตนะครับว่าไอคอนแบตเตอรี่นะครับจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอันนี้หลายๆคนสงสัยเหมือนกันว่าเอ้ยทำไมแบตเตอรี่ของเราเป็นสีเหลืองนะครับจะต้องแก้ยังไงนะครับแน่นอนตรงนี้คือเราเปิดโหมดประหยัดพลังงานทิ้งไว้นะครับมันเลยกลายเป็นสีเหลืองแบบนี้นะฮะซึ่งจะช่วยประหยัดพลังงานเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองซึ่งจะมีอีกวิธีหนึ่งที่เปิดแบบรวดเร็วนะครับก็คือปัด Control Center ลงมาเราจะเห็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับเป็นรูปแบตเตอรี่แบบนี้นะครับผมเราก็แตะลงไปถ้าแตะปิดมันก็จะปิดโหมดประหยัดพลังงานนะครับผมอันนี้ถ้าตรง Control Center ตรงนี้ใครไม่มีนะครับไปเพิ่มได้นะครับที่การตั้งค่า จากนั้นไปที่ศูนย์ควบคุมนะครับผมมองหาคำว่าโหมดประหยัดพลังงานเนี่ยถ้าเราออกไปนะครับมันก็จะไม่มีนะถ้าเลื่อนลงมาจะเห็นแถวๆนี้นะครับโหมดประหยัดพลังงานสามารถกดเพิ่มเข้าไปได้ก็จะมาอยู่ในตัวของ Control Center แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ็ดวิธีที่ ตี๋ ice เอามาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยลองทำตามกันดูนะครับผมเพื่อจะยืดการใช้งาน iPhone ของเราในแต่ละวันเนี่ยให้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ ก็ลองเอาไปตั้งค่าลองไปปรับใช้กันดูนะครับบางคนอาจจะไม่ครบเจ็ดวิธีก็ได้นะฮะอาจจะสัก สองสาม วิธีแล้วแต่แล้วแต่ว่าใครจะจำเป็นต้องใช้อะไรยังไงนะครับผมก็ลองตั้งค่าดูเผื่อจะช่วยยืดอายุนะครับในการใช้งานของ iPhone เราเนี่ยได้ไปอีกสัก สองสาม ชั่วโมงก็ยังดีนะฮะถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ช่วยกันฝากแชร์เป็นนิดนึงนะครับเผื่อมีคนที่ใช้งาน iPhone อยู่เนี่ยเขาจะได้รู้วิธีนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ลองเอาไปตั้งค่าดูจะได้ยืดอายุแบตเตอรี่การใช้งานนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ